สวัสดีครับ มาพบกับประธานฮ่างอีกเช่นเคยวันนี้วันดีนะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ใครที่ยังมีแม่อยู่นะครับก็ไปกราบท่านซะ ส่วนใครที่ท่านไม่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็ยังอยู่ในใจของเราเสมอ วันนี้เวลาเก้าโมงตรงนะครับฝาก เอฟ ซี ประธานฮ่างนะครับ ทั้งหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนะครับ ขอคนละหนึ่งวิวพี่น้อง เข้าไปรับฟังผลงานเพลงนะครับ เวลาเก้านาฬิกานะครับของวันที่สิบสองสิงหาคม บวชจูงนะครับเพลงของ หลานชายประธานฮ่างนะครับ ปอบดำหรือต้นฮัก หรือติ้งโหน่งเด็กชายโหน่งสวัสดีครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ เก้าโมงนี้ ปล่อยเพลงบวชจูง ตื่นเช้าแถวสั้น สายแล้วเนี่ยวันนี้สายแล้ว วันนี้จะมีแขกมาด้วยนะ จะมีแขกมาด้วยวันนี้ มีแขกมาจากสระบุรี ตื่นสายแล้ว เอาคลิปลงมือเลยจากคลิปครับ แต่ก่อนผมลงไม่กี่คลิปนะหนึ่งคลิป ก็ได้สองสามร้อยเหรียญอย่างนี้สมัยก่อนเนาะถ้าหนึ่งล้านวิว สองสามร้อยเหรียญก็อยู่ประมาณเก้าพันก็หาเงินวันละเก้าพันบาท ลงแค่คลิปเดียวพอแต่ทุกวันนี้นะครับยอดเหรียญมันน้อยลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการโดย ลงหลายคลิปขึ้น แต่ต้องระยะห่างสัก สองชั่วโมงลงครั้งหรือสามชั่วโมงนะครับอย่าลงติดติดกัน เดี๋ยวพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อเก้าโมงนะครับ เก้าโมง เก้าโมงนะครับบวชจูง เพลงบวชจูงพี่น้อง สวัสดีจ้าประธานสวัสดีครับ คันอ้ายตาย โอ้ฟันเจ้าตายแล้วอ้ายสิไปบวชจูงดอก นับถอยหลังพร้อมกันนะครับเหลืออีกสิบหกนาทีสวัสดีครับผม อ๋อ ส่งผม เหลืออีกสิบสองนาทีฝนตกครับแม่นแม่น เอฟ ซี จากเมืองเลย เมืองเลยนะน่าเที่ยวนะ ชอบคลิปแนวประเทศอินเดียมากครับขำกากขำสุดๆ พระเอกลิเกจะออกงานนะมึงนี่ <laughs> พระเอกลิเกจะออกงานนะ มีแขกมาคือใครพี่บีพี่โบมาจากเอ้าคือรู้ ครับผมใช่ครับ แกมาธุระขอนแก่นมั้งครับมาธุระขอนแก่นก็เลยอาจจะ ไหนๆก็มาภาคอีสานแล้ว ก็ต้องมา เยี่ยมเยือนประธานฮ่างครับ หล่อแท้ นอนตื่นครับ อาบน้ำ สบายดีประธานสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับ คันคายเล็กขอนครับสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมานะครับในแอปแดงนะครับ ช่องประธานฮ่าง Channel นะครับกดติดตามนะครับเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับเพลงบวชจูง ของเด็กชายโหน่งจะปล่อยแล้วนะครับ คันเจ้าตายอายสิไปบวชจูงดอก อยากได้หยังให้เขาฝันบอก สิอุทิศส่วนกุศลไปให้ มาด่านนอกของอร่อยที่ใส่ครับด่านนอก เอฟ ซี มุกดาหารวันแม่ไปใส่วันแม่ก็ตามหลักก็ต้องกราบแม่แหละครับผมกราบทุกปี สิงหากราบกราบปีละสองครั้งนะครับเพราะแม่ผมเกิดแปดสิงหา กราบครั้งหนึ่งสิบสองสิงหาก็กราบอีกครั้งหนึ่ง นะพี่น้อง <coughs> แม่ผมอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะ อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว ส่งกำลังใจให้ครับสวัสดีครับวันแม่ครับขอให้ทุกคน เช่นกันครับรักแม่ เป็นได เป็นได นี่ ผู้โพส หน้าขาวจะขอเรียก สวัสดีครับท่านทุกคน จัดให้ดูสักสติปหน่อยครับ ยังขี่ลายอยู่เลย พอหอบปัดไปปุ๊บ เอาเขาเรียกอะไรนะเอาวอกไว้ก่อน <laughs> แล้วมันอ่อนทีหลัง เด็กชายโหน่งกำลังข้ามนะครับ ทักมาเมื่อเช้านี้ถึงด่านด่านเวียงเอ่อด่านหนองคายแล้วเมื่อคืนนี้ร้องเพลงอยู่ เวียงจันทร์ กับพี่ฝ้าย อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากติดตามเลยนะผลงานเพลงเด็กชายโหน่งนะครับปล่อยเพลงแล้ว เป็นไงทาครึ่งหน้าทาครึ่งล่างพอ นะครับแค่นี้ เรียบร้อย สวัสดีครับ เพลงบวชจูงนะครับ ของค่ายเพลงประธานฮ่างนะครับเพลงนี้ใช้เวลาทำเป็นปีแล้วโอ้โหพี่น้องคือทาหลายแท้นี่ อุ้ยจนวอกไหม เดี๋ยวมันอ่อนทีหลังเนาะ หนาไว้ก่อนเข้มไว้ก่อนอ่อนทีหลัง สวัสดีวันแม่ แห่งชาติ โอ้สวัสดีน้องก๊อตซิล่านะครับ ฟังเพลงด้วยนะน้องก๊อตนะ เพลงบวชจูงนะ <coughs> เพลงนี้ น้าต้อมนะครับน้าต้อมอีกเยอะเป็นโปรดิวเซอร์เป็น ผู้อำนวยการสร้างดีกว่าเขาเรียกผู้อำนวยการสร้าง แต่มาลงในช่องประธานฮ่างนะครับเพราะว่านักร้องเป็นนักร้องในค่ายผม ป่อนทีหลังพี่น้อง หน้าขาวแต่คอเล่ โอ้ปานผู้เบ่าสำน้อยไปเนี่ย สิบเก้าสิงหานี้ก็สี่สิบสามเต็มนะครับ อีกอีกเจ็ดวัน อีกเจ็ดวันสี่สิบสามเต็ม หวีผมได้ป่ะเนี่ยเป็นคนละคนในคันในหวีผมนะฮะ เขาบอกมันอยู่ที่คารมในทรงผม เป็นได้ มันส่งไปสั่งเลย ฝากเพลงไฟผูกแขนเปื้อนน้ำตาในเด้อปล่อยแล้วอย่าไปฟังเขาเพลงไอ้ก้อนนะพี่น้อง ห <laughs> ยอกหยอกครับ ฟังให้น้องด้วยนะครับไฟผูกแขนเปื้อนน้ำตา ฝนตกครับผมฝนตกอีก อีกสิบเอ็ดนาทีนะครับ บวชจูงท่านจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ฟังรับฟังก่อนใครคนอื่นนะครับ ทีมงานผมเริ่มมาแล้วเข้างานเก้าโมงนะครับ พนักงานในบริษัทจะเข้างานเก้าโมงนะครับ เริ่มมาแล้ว ทยอยกันมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับและติดตามช่องประธานฮ่าง ติดตามช่องจริงด้วยนะครับผมผู้ติดตามหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนะครับผมไม่รับโปรโมทเว็บพนันพี่น้องถ้าไปเจอช่องปลอมที่ไหนกด report กดสแปมด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอาไปแอบอ้างหลอกขายเสื้อบ้างไปหลอกทักยืมเงินคนนั้นคนนี้บ้างนะครับซึ่งมันเป็นเขาเรียกอะไรสร้างความเสียหายให้กับประธานฮ่างพี่น้องเลย ชมแต่ช่องจริงนะครับผู้ติดตามหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนปล่อยวันนี้ตีแม่นครับปล่อยเก้าโมงนี่อีกอีกสิบนาทีนะน้องก๊อตนะจะปล่อยเพลงแล้วเพลงของติ้งโหน่ง เด็กชายโหน่ง บวชจูงนะครับ เอ็ม วี แบบยิ่งใหญ่อลังการ ก็ลืมทาแป้ง ทาแป้งจะเข้าได้พี่น้องเนอะ คำมันผู้เฒ่าสี่สิบสามรุ่น เพื่อนกันนี่เขาไม่มานั่งแต่งหน้าแบบนี้นะ สี่สิบสามป่านนี้เขา นั่งกินหมากอยู่ สวัสดีครับ ทาแป้งก่อน เพื่อมันสิโลขึ้น เจ้าตายไอ้สิไปบวชจูงเนาะ กดแล้วครับพี่โอเคครับกดรายงานกดสแปมให้ด้วยถ้าเจอช่องปลอมนะครับมีประมาณ เอ่อสี่สิบกว่าช่องเลยแหละครับ ที่เข้าไปเช็คดู บางช่องผู้ติดตามเป็นแสนแล้วนะ บางช่องก็ เอ่อเรียกอะไรนะหลักหมื่น เจ้าอย่าตบแต่ปอบดำหลายสงสาร ตัวไม่เจ็บ acting การแสดงไอ้ปอบดำมันทน ติดตามตั้งแต่ประธานเฮ็ดคลิปแรกๆนู่นแหละครับอู้ขอบคุณคุณพี่โจนาธานนะครับผมนี่สุดยอดสุดยอดเลสซิ่ง สวัสดีผู้ใหญ่สวัสดีครับประธานนับถอยหลังพี่น้องเอาอีกเก้านาที ค่อยออกนะครับใครที่กำลังทำงานอยู่นะครับก็เป็นกำลังแรงใจให้นะครับบางคนอาจจะทำงานตากฝนตากแดด บางคนก็อยู่ในห้องแอร์นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่อาชีพหน้าที่การงานของใครของเรานะครับ ถึงแม้ไม่ได้รักงานได้งานที่ตัวเองรักก็จงรักงานที่ตัวเองทำพี่น้อง มีงานทำดีกว่าตกงานเนาะ ไอ้กึ่มกินเซาไปกินแล้วครับผม พระเอกในดวงใจเลยคนนี้ <laughs> ผมติดตามเอาประธานมาแต่ฝั่งลาวโอ้ ติดตามตำรวจด้วยเนาะ ติดตามจับบ่นั่น ติดตามตั้งแต่เอาของเข้าเข้ามาในร้านจับใช่ไหม ผมติดตามตลอดครับมีโอกาสจะไปเที่ยวหาครับประธาน ที่กรุงเทพ ไอดอลตลอดกาลครับผม นี่อุ้ยเบาหนุ่งแซบนัวนะครับใส่เสื้อประธานฮ่างด้วย ติดตามตั้งแต่อยู่แดนสามชอบชอบ <laughs> เมียนอยู่แดนสามทุกคน สวัสดีครับได้การ อีกนาทีอีกเจ็ดนาทีอย่าฟ้าวไปพี่น้อง ฝาก เคาะหน้าจอกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับประธานฮ่าง เนี่ยเด้อ บ่ต้องส่งก็ได้ดาว ไม่มีอะไรมากครับขอคนละวิวแค่นั้น เข้าไปในแอปแดงพิมพ์คำว่าบวชจูงนะครับฟังเพลงให้จบ ใช้เวลาประมาณสามนาทีครึ่งครับ ไม่นาน ขอแค่สามนาทีของท่านนะครับ ประธาน ต่อยกับผมเปล่าเลย <coughs> น้ำหนักเท่ากันในต่อยเลย สบายดีบ่ประธานสบายดีนี่พี่น้องสปปลาวก็มา บล็อกเลยนะ <laughs> บล็อกเลยนะใครเม้นแบบนี้นะบล็อกเลยนะ นะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะพี่น้องเด้อ เบ้าคือภาษาบ้านผมเลยครับ สบายดี เอฟ ซี สบายดีสปปลาว ประธานผมมีลังต่อยี่สิบลังเอาไหมส่งบ้านเพลงเลยครับผม รอคือกันนี่เนาะ นั่นคือขันวะ มันมีตัวใดเพบ่วะ สวัสดีวันแม่ครับผมอุ้ยมีคนส่งดาวให้ว่ะคุณพี่วัชรพลบุญเลี้ยงนะครับขอบคุณครับส่งดาวให้สิบดวง ให้ตายแล้วบวชจูง <laughs> สุดยอด <coughs> เอาอีกอีกหกนาทีอีกหกนาที นะครับแล้วออกพร้อมกัน ออกพร้อมกันปุ๊บเข้าไปในแอปแดงนะครับพิมพ์คำว่าประธานฮ่างนะครับถ้าถ้าเราพิมพ์คำว่าบวชจูงนี่ ถ้าเพลงไหนที่เรายังปล่อยยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับมันจะมันจะค้นหายาก <coughs> มันจะค้นหาไม่เจอให้พิมพ์คำว่าประธานฮ่าง Channel ภาษาไทยนะครับ Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับประธานฮ่าง Channel ในแอปแดงนะครับมันก็แล้วก็ไปกดตรงว่าวิดีโอ วิ <coughs> ดีโอนะครับแล้วมันก็จะขึ้นเพลงบวชจูงนะครับ นับถอยหลังนะครับผมตั้ง <coughs> ตั้งเวลาไว้นะครับตั้งเวลาไว้อีกอีกห้านาที ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กชายโหน่งด้วยนะครับบวชจูงชื่อเพลงนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองเลยเนี่ยเด้อครับ เอฟ ซี มักขนาดครับผม จะไปผมไปบ่อยอยู่ครับ ส่วนมากผมก็ไปเชียงคาน คิดถึงเด็กชายโหน่งครับเด็กชายโหน่งกำลังมานะครับไปร้องเพลงที่วัยหวาน เวียงจันทร์นะครับผับเวียงจันทร์ เรียนสี่สัญญาณชัด <laughs> คนนี้ติดตามมาอะไรหนึ่งปีหรือหนึ่งเดือนเนี่ยมันขึ้นเลขหนึ่ง เอฟ ซี ระยองจ้าครับผมหาโอกาสจะไประยองอยู่นะครับจะพานักร้องไป เปิดหูเปิดตาพี่น้อง <coughs> นักร้องกับศิลปินมันต่างกันนะครับ ร้องได้กับร้องเป็น ร้องเก่งร้องได้กับ entertain หน้าเวทีไม่เป็น มีหลายรูปแบบนะครับนักร้อง สวัสดีค่ะบางคนยอดวิวหลายล้านนะครับแต่ไม่มีงานคอนเสิร์ต สบายดีประธานสบายดีครับสวัสดีครับเหลืออีกสี่นาทีนับถอยหลัง คันอ้ายตาย คันเจ้าตายอ้าย สิไปบวชจูงดอก <coughs> ผมอยู่บ้านคอบนสวรรค์โอ้ยหมู่ผมหลายอยู่ครับตะกี้ อยู่นครพนมรอๆครับขอบคุณคุณพี่บัณฑิตนะครับบทเต็มแบนโอ้ซื้อ เฟียสเรา <laughs> อีกจังนาทีนี่อีก อีกสี่นาที สวัสดีครับประธานฮ่างกำลังเบิกอยู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยอ๋อผมมีน้องชายอยู่วังสะพุงนะครับ น้องไอ้ จื่อซื้อน้องก็ไม่ได้เลย <coughs> ที่เคยเป็นแอดมินเสียตีนะครับ น้องเน่งโป้งเน่ง ติดตามผมแน่ครับพาคิน Channel ได้ครับผมได้สนใจลังต่อไหมครับ สวัสดีครับคุณ มาเล่นบุรีรัมย์ในเด้อมีโอกาสจะไปอยู่ครับเพราะว่านักร้องคนใหม่ของผมเป็นคนบุรีรัมย์นะครับอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องอายุยี่สิบต้นๆนะครับเป็นคนบุรีรัมย์แต่ว่าไปทำงาน ก่อสร้างนะครับที่สมุทรปราการผมส่งเพลงให้น้องแล้วนะครับวันก่อน นะครับแล้วก็เตรียมตัวเข้าห้องบันทึกเสียงนะครับ สวัสดีวันดีวันแม่ประธานสวัสดีครับอีกสามนาทีพี่น้อง คนดูไม่เยอะไม่เป็นไรสามร้อยกว่าท่านนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้สามร้อยวิว ใน ในหนึ่งนาทีในสามนาที เพลงหนึ่งก็ประมาณสามนาทีกว่า สามนาทีนั้นเราก็ได้อย่างน้อยเราได้สามร้อยกว่าวิว ไลฟ์สดครั้งแรกค่ะแต่ดูคลิปทุกคลิปของไอ้ประธานจ้าครับผมขอบคุณคุณอย่างนี้มนทีบ่ สวัสดีครับประธานฮ่างสวัสดีครับสบายดี คือหล่อแท้ครับอาจารย์ บ่ใส่ฟิลเตอร์ ใช้หน้าสดดีนี่ มันคือขันหรือมันจะลอกบ่ครับ ผมเอาผมเอาครีมมา test นะครับ ผม test ครีมอยู่ แต่รู้สึกเวลาเราทาไปแล้วมันคัน คันไม่ได้มีผื่นมีตุ่มนะ เหมือนมันผัดเซลล์ผิวหรืออะไรประมาณนี้ <coughs> ยังไม่มียี่ห้อ เอามา test เอฟ ซี สปป.ลาว เด็กแม่ห้องสอนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์เพลงพี่ต้นฮักมีแต่เพลงเพราะ ครับผมอีกสองนาทีนะครับ มันอาจจะเขาเรียกอะไรนะ รีเลย์สักหน่อยนะครับอาจจะเป็น เก้าโมงหนึ่งนาทีนะครับอาจจะอัปโหลดช้านิดหนึ่ง โอ้ทีมงานมาแล้วครับ ทีมงานมาตรงเวลาเป๊ะนะ โดยเฉพาะไอ้ตาม ไอ้ตามมันจะเป๊ะนะเวลามัน เวลากลับมันก็เป๊ะทำอะไรค้างคาอยู่ก็ทิ้งเลย มันเป๊ะนะกลับก็เป๊ะเลย ให้มันมาขับรถช่วยนะครับ ไม่อยากเรียกว่าลูกน้องนะครับไม่อยากเรียกว่าคนขับรถ เป็นหลานชายนะครับเอามาขับรถช่วยนะครับ ปีหนึ่งมันล้างรถอยู่ครั้งเดียวแค่นั้นครับ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวสบายดี อีกหนึ่งนาทีแล้วค่อยออกพร้อมกันพี่น้อง สวัสดีครับไอ้ต้นฮัก หน้าเหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะอากับหลาน ลุงกับหลาน สวัสดีครับประธานฮ่าง เอฟ ซี ปากเซบังไฟเซสาวเซบังไฟ เคยได้ฟังเพลงอยู่แต่ก่อน สวัสดีครับประธานฮ่างเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณคุณสำราญวิริยะสารชัย ฝนตกครับ ฝนตกพอลินลินนี่แหละ สวัสดีครับคุณหนุ่มต้นติดตามอยู่ครับคุณเต้ยครับผม สวัสดีครับอีกเอาครบเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะทำงานอยู่หรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่พักผ่อนอยู่ก็ตามนะครับวันแม่แห่งชาติ หลายท่านก็เป็นวันหยุดนะครับพาแม่ไปเที่ยวไปกินข้าวแค่นั้นท่านก็มีความสุขแล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนจากกันประธานฮ่างมีบทก่อน วันแม่มาฝากแล้วกันเนาะ นะครับ <coughs> อ่านก่อนจบแล้วก็ไปฟังเพลงเรื่องบวชจูงนะครับ เอาตั้งใจฟังก่อนนะบัดนี้ บทกลบทนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ที่เรือนจำกลางอุดรธานี ประพันธ์โดย ประธานฮ่างโอ้ยตามเข้ามาพอดีกูบอกคือมึงอยู่ <coughs> ประธานฮ่างนะครับได้รางวัลวันแม่แห่งชาตินะครับอันดับหนึ่ง กระบอกจากได้ไปได้ดอกอยู่ในคุกเนาะ <laughs> พระผู้ให้กว่าสิ่งใดในโลกล่า พระสูงค่ากว่าสิ่งใดในโลกนี้ พระผู้ให้ กำเนิดเกิดชีวี พระคำนี้คือแม่เราเฝ้าห่วงใย แม่เลี้ยงลูกเหนื่อยกายเหงื่อไหลหยด แม่ยอมอดเพียงลูกอิ่ม แม่ยิ้มได้ แม่ยอมเจ็บหากลูกปวด รวดร้าวใจ แม่ร้องไห้ หากว่าลูกถูก รังแก สำบายดีพี่น้องขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเข้าไปฟังเพลงบวชจูงด้วยนะครับปล่อยแล้วนะครับปล่อยได้หนึ่งนาทีแล้วท่านคือคนแรกที่เข้าไปรับชมนะครับคอมเมนต์บอกด้วยว่าตามมาจากไลฟ์สดนะครับผม ขอบคุณครับ บวชจูง